สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับแนวทางตัวเลขเป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะวันพุธครับ ครับหลังจากวันจันทร์ก็ผ่านไปแล้วเนาะครับเนาะวันจันทร์ ครับของอาทิตย์นี้ก็ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางจากเซียนนอนนาล่ะครับ ครับเป็นตัวเลขจากเซียนนอนนานะครับเด้อครับตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับงวดที่แล้วก็เบิ่งไปแล้วก็ของเซียนนอนนาหลุดเนาะครับเนาะครับหลุดหมดครับ สำเร็จสำหรับเลขตัวนี้ครับ ก็เลขมา แนวทางสูงครับมันมันออกสูงเหรอครับ ของเพื่อนไหมากกับต่ำไปเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่า ทุกรอบทุกรอบของเพิ่นกับเขาครับบ่เขาลูดกับเขาตัวเจาะล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับมาเบิ่งก่อนนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นหลุดมาได้จังใดครับไปจังใดมาจังใด ครับงวดที่แล้วงวดวันที่สิบเก้าเนาะครับเนาะครับสำหรับเซียนนอนนาก็ให้ไปสามกับสี่แหละครับสำหรับเลขลูดเลขวิ่ง ครับเลขวิ่งเลขเคียงเลขจับคู่ของเพิ่นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ งามอยู่ครับสำหรับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ครับเพิ่นจับคู่มาก็สี่ สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สาม ห้า สาม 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 หนึ่งนะครับ ครับบ่เข้าจากตัวเนาะครับเนาะครับก็เป็นของธรรมดาอันเป็นสูตรคำนวณเพิ่นว่าครับ เป็นสูตรคำนวณสูตรนี้บ่เข้าสูตรหน้าเอาเข้าใหม่ครับเอาใหม่ครับบวกกันเลยลังเทียครับมันมีหลายสูตรเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับครับ ครับสำหรับเลขสามตัวเพิ่นก็หก สาม ห้า สาม สี่ ห้า สี่ สอง หนึ่งครับสี่ สอง หนึ่งครับอันนี้เป็นเลขงวดที่แล้วครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วก็ เก้า หก ครับเก้า หก เก้า หก เก้า แปดนะครับ เก้า แปดนะครับเนาะครับเก้า หก เก้า แปด ครับผมมาไกลแล้วครับ เพิ่นบ่ได้รูดหกรูดแปดรูดเก้าครับ ครับอ่ะจังได้ก็เป็นกำลังใจครับซอยสู่ไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข แนวคนมักเนาะครับเนาะ มักแนวใดก็เอาแนวนั้นครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้คัดกับพานล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเพียงความสนุกสนานเพียงความบันเทิง ครับสำหรับชุดนี้ก็ได้ไปเอาครับ น้ำเพิ่นล่ะครับ ไปขอน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะครับขอกับปู่ตาผาขาวน้ำแน่ ครับ หลายๆอย่างครับบวกกันสำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ของเพิ่นก็มีภูมิเจ้าที่ดีแหละครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สิงหาคม ครับสำหรับเลขรูดครับเซียนนอนนาก็ให้รูดตัวเก่าล่ะครับ เพิ่นให้รูดตัวเก่าไปเลยครับ สามกับสี่คือเก่าครับ สามและสี่ครับ เลขวิ่นเลขจับคู่ของเพิ่น จับคู่ ก็มีศูนย์ สาม สี่ แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด ครับมาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นเลข เลขวิ่นครับศูนย์ สาม สี่ แปด สำหรับจับคู่ครับเซียนนอนนาเพิ่นจับคู่ไปหกคู่มีหกคู่ครับ มีสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดสี่ แปดสี่ สี่สาม สี่สาม สามแปด สามแปด สามศูนย์ สามห้า ประมาณสามสี่ สี่สาม สามห้าครับสามห้าเนาะครับเนาะครับเอา ครับมีหกคู่ครับ เพิ่นจับมาให้หกคู่ จับมาให้หกคู่สำหรับเลขสามตัวมีอยู่สี่สามหางครับ มีอยู่สามหางด้วยกันเลข สามตัวนะครับเด้อครับ สี่ ห้า หก สี่ห้าหกศูนย์ สี่ แปด สอง สาม ศูนย์ ครับเอาหนึ่งสามศูนย์กันเลยนะครับเนาะครับ ครับ มีหก เออมีสามคู่ครับอันนี้เป็นเซียนนอนนานะครับเด้อครับ สุดของเซียนนอนนาครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดแหละครับ วันพุธเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ กลมเด่นไปที่สี่นะครับเด้อครับ เลขรูดของเพิ่นครับลาวพัฒนากลมเด่นไปที่สี่ครับ กาเลขวินของเพิ่น ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ แปด แปด สี่ สี่ แปดแหละครับกลับเอาครับ กลมเด่นแปด สี่นะครับเนาะครับ กับสี่ สาม สองกลม ครับ ศูนย์ สี่ แปดนี่ครับสำหรับเลขเก่งของเพิ่นสามตัวครับ ศูนย์ สี่ แปดครับ นี่เป็นชุด ก็ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับตัวเลขครับ งามๆลูดไปที่สี่นะครับเด้อครับ เลขจับคู่ครับเอาไปเล่น สี่ตัวเลยครับเพิ่นว่าครับเพิ่นว่าสี่ตัวไปเลย ศูนย์ สาม สี่ แปดนี่ครับเอาจับไปเล่นสี่ตัวเลยครับ ครับกลุ่มเด่นของเพิ่นกับแปด สี่ สี่ สามครับแปด สี่ สี่ สามเนาะครับเนาะครับ งามๆอยู่ครับงามมางามครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับครับมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเพื่อความสนุกสนานแหละครับ ครับ เลขคณิตคิดเนื้อใจแล้วครับเนาะพยายามเบิ่งครับตัวใดงามๆก็จังจับครับตัวใดคัดกับพานครับเมื่อว่าพี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ครับ ครับ บ้านพี่เมืองน้องเนาะครับเนาะครับไปปุ่นกินปลามาพี่กินเหล้าคือเก่าล่ะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับสุกๆมันๆลำๆรวยๆมือแรงครับ ครับทางสองเสียงยาพาเลาะด้วยครับเด้อนำเสนอครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับสองทุ่มครับสองทุ่มสองทุ่มโดยประมาณเนาะครับเนาะครับ ครับมีเฮมีเฮครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเซียนนอนหน้าครับ การันตีเลยครับเอาไปยาวๆนะครับเนาะครับพอกันไหมนะครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ